วันนี้จะแบบว่า จะมาถ่ายเรื่องแอนนาเป็นคนนิสัยไม่ดี วันนี้ก็จะมาถ่ายไปแล้วนะคะ อุ้ยแสงมืดไปเดี๋ยวนะ ขอตัดคลิป พี่ ไม่ลงหน้าเหมือนเดิมเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ งั้นขอเอาน้องไปล้างหน่อยจ้ะจ๊ะ ชื่อเอาน้องมานอนแล้วอุแออุแย น้องได้เกิดมาหน้าเหมือนเดิมจนเขาโต อ้าวนี่มันพี่แอนนานี่นะอ้าวพี่จะทำความรู้จักนี่มันพี่แมรี่โพซ่านี่มันแม่แมรี่หนูก็ชื่ออีฟเหมือนเดิมสิอ้าวหนูมาเกิดใหม่แล้วเย่ ครอบครัวนี้ได้ครบลง ขาดพ่อไปคนหนึ่ง เขาก็เลย เสียใจมาก ทำไมฉันต้องเสียใจด้วย ฉันเศร้าจังเลย ฉันต้องติดอยู่ด้านล่าง คุณแม่ หนูโชคร้ายอ่ะเอาเหรอพอลูกทำกรรมไว้กับแม่ไงเอาเหรอ งั้นหนูขอกลับแม่หน่อยครับ เขาก็เลยได้ ดู ข่าวนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะโอ้ ก็แบบว่า <coughs> โอ้ หนูยังไม่หายไข้เลยอะ วันต่อมาเขาต้องมาเรียน คนที่เรียนก็มี1แอนนา 2เอ้าไม่เห็นหน้าเลย2 2 อีฟ3พี่แมรี่โพซ่า คนที่ต้องเหนื่อยหนักก็คือคุณแม่
บ้านทั้งหลังจมไปหมดเลยล่ะค่ะคลื่นซัดเข้าสู่เกาะสมุยเป็นระยะจนกระทั่งคนที่เกาะสมุยบอกว่าไม่เคยมีน้ำทะเลท่วมเกาะสมุยแบบนี้มาก่อน ปีไม่เคยเจอปรากฏการณ์น้ำท่วมเกาะสมุยค่ะท่านผู้ชม
โอ้ชื่อฟาฟี่
หน่วยกู้ภัยที่นำธงแดงมาปักเตือนอันตรายถ้านักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลช่วงนี้นะคะ
หนูไม่ถ่ายพ่อมึงเหรอนะ
ความช่วยเหลืออย่างเร็วทันทีส่วนการ
เราจะมาฟังกันเลยว่า สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาทำ จน คุณแม่ คุณพี่ได้เสียไป เพราะ เขาชราเหมือนกันเลย พี่แม่ได้ชราเหมือนกันเพราะ เหมือนเป็นพี่น้องกันน่ะ เราต้องใช้ชีวิตเองแล้วล่ะ